สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องเพจเกษตรกำเมืองทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะปาป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะครับเนาะ มาแอ่วผ่อบรรยากาศต้งนาหลังฝนตกครับผม ซึ่งตะเจ๊าก็ตกนะครับ 2-3 วันมานี้เจียงฮายฝนตกตึงวันเลยครับผม เดี๋ยวมาผ่อเก๊าบ่าลมยงลำไยอย่างต่างๆ นะครับเนาะ แล้วอย่างผมจะมายื้อผ่อเก๊าทุเรียนผมตวยนะ ช่วงนี้นี่ได้ฝนในไทยจะใบเขียวแตกยอดดีแล้วครับ เดี๋ยวมาผ่อตวยกั๋นเลยนะครับ นี่ครับ ต๋อนนี้ลำไยก็เริ่มอันนี้แล้วนะ ก็จะได้กิ๋นแล้วนะครับนี่นะ ในเริ่มดำแล้วก็ครับ แหมสัก 2 ติ๊ดเนี่ย 2 ติ๊ดนี่ผมว่าเปิ้นจะเริ่มเก็บกั๋นแล้ว แต่เดี๋ยวหันหลายๆ ตี้เปิ้นก็เริ่มเอาลงกั๋นแล้วนะครับ ลำไยนะ เหมาะ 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 ลำไยต้นฤดูมันจะลำหน่อย <laughs> ผมหันต๋ามกาด อย่างกาดเมืองพานเนี่ย อย่างกาดคลองถมแบบ เดี๋ยวเปิ้นเอามามัดปุกขายแล้วนะครับ อันตี้เปิ้นนั้น ลำไยมันของเปิ้นมันสุกก่อน มันแก่ก่อนนั่นนะครับผม ของเฮามันยังแก่นน้อยอยู่ครับ ยังใหญ่บ่นี่แต่ว่าเตี้ยนะครับเนาะ อย่างตี้ว่านะครับ สักติ๊ดป๋าย 2 ติ๊ดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เปิ้นไปเอาไหนมาน่ะ อันนี้ก็จะเป๋นบ่อป๋าครับ ซึ่งเป๋นบ่อตี้ผมใจ๊น้ำหดทุเรียนของผมเนี่ยนะครับเนาะ 80 กว่าต้น เกือบ 90 ต้นครับ อันนี้กระชังสองกระชังนี่ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ผมว่าจะจวนอี่ป้อไปซื้อพันธุ์ป๋าตี้อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายนะครับเนาะ เพราะว่าตี้หั้นเป๋นแหล่ง เป๋นอันถิ่นของกรมประมงครับ ตี้เปิ้นมีลูกพันธุ์ป๋า พันธุ์กบอะหยังต่างๆ จำหน่ายเยอะมากนะครับเนาะ เดี๋ยวไปแอ่วผ่อตังปุ้นกั๋นต่อนะครับผม โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป๋นเก๊าทุเรียนอายุ 2 ปี๋ของผมนะครับเนาะ นี่ โอ้ ช่วงนี้ได้น้ำฝนครับ แตกยอดยาวเรื่อยเลยเนาะ วันนี้วันตี้ 5 เนาะ เดี๋ยววันตี้ 10 ผมจะมาใส่ปุ๋ยครับ รอบนี้ผมว่าจะใส่ 2577 นี่นะ นี่ครับ ปุ๋ยเคมี 2577 เพราะว่ารอบก่อนผมใส่เป๋นอินทรีย์เคมี 633 ไปแล้วครับ รอบนี้จะใส่ 2577 นะครับเนาะ นี่ครับ วันก่อน วันตี้ฝนจะตกสักวันสองวันเนี่ย ผมได้มาพ่นยาเพลี้ยยารา แล้วก็อัน ไอ้หยังก่อเนี่ย ไอ้แมกนีเซียม สาหร่าย ไอ้ต่างๆ ไวท์ออยล์นะครับเนาะ เป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ นี่ ใบเพสลัดก็หนาตะปึ๊บตะปั๊บแล้วครับคุณผู้ชมครับ กับสวนทุเรียนก๋างนาของเฮานะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ตะวันใก้ตกดินแล้วครับ ลับเหลี่ยมดอยไปปู๊นละคุณผู้ชม นี่นะครับ เก๊านี่ก็แตกยอดเหมือนกั๋นครับคุณผู้ชมโด แตกยอดอ่อนมาแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้เฮาต้อง เป๋นไปได้เฮาควรจะหาจังหวะมาพ่นยากั๋นเพลี้ย กั๋นแมลงนะครับเนาะ ซึ่งเพลี้ยจักจั่นมันจะชอบเข้าทำลาย เข้าโจมตีใบอ่อน ยอดอ่อนช่วงเนี้ยครับ นี่นะ นี่ ได้น้ำฝนมายอดก็เลื่อยขนาดครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้ คุณผู้ชมครับ ผ่อพริกแด่อี่แม่ผมปลูกแล้วโด ยอซ่องเลยครับ เต็มเก๊าเลยครับผม เนาะ โอ้ กิ๋นบ่ตันขายตวยครับ ได้ตังค์ตวยครับผม นี่ครับ แม่ผมเปิ้นเป๋นคนชอบปลูกผักปลูกไม้เนาะ จะอยู่จะยั้งครับ อยู่บ้าน อันจะค่อยอยู่บ้าน ถ้าเปิ้นว่างนี่นะ เปิ้นก็จะมาปลูกผักปลูกไม้ตี้สวนต้งไปครับผม นี่ คือว่าตี้ดินนี่แทบบ่มีหื้อได้ว่างเลยเต๊อะนะ เปิ้นหมั่นตี๋นหมั่นมือครับ อี่แม่นะ เป๋นคนขยันขนาดครับผม นี่ครับ สวนพริกของอี่แม่นะครับ อันนี้ก็เป๋นต้นทองหลางน้ำครับ ตี้ผมสั่งในออนไลน์มานะครับเนาะ สั่งมาสองเก๊า ต๋อนนี้ก็ โอ้ แตกยอดเจริญเติบโตจัดดีครับ ผมเอาลงดินมาได้ประมาณเกือบเดือนละ นี่นะครับ เปิ้นว่าก๋านปลูกทองหลางน้ำไว้ในสวนทุเรียนเนี่ย จะช่วยเกี่ยวกับทำหื้อรสชาติเนื้อทุเรียนอร่อยขึ้น แล้วก็อัน เป๋นกิ่งก้านอะหยังของต้นทองหลางมันนะ เฮาก็ฟันมาแวดโคนทุเรียนนะครับเนาะ เป๋นปุ๋ยอย่างดีครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องก๋านคุมความชื้นของสวนทุเรียนของเฮานะครับเนาะ ในช่วงหน้าแล้งตวยครับผม ส่วนแปลงทุเรียนในแปลงตี้สี่เนี่ยนะครับ ผมเอาลงดิน ผมปลูกยังบ่เถิงเดือนเตื้อครับผม นี่ครับ ต๋อนนี้ทุเรียนเก๊าน้อยของเฮาก็แตกยอดใหม่มาแล้วครับผม นี่ครับ นี่ ผมเอาดินตังนอกมาครับ เป๋นดินลูกรังนะครับเนาะ แล้วก็นำมาปรุงดินละไว้เป๋น 4-5 เดือนปู้นครับ ปรุงดินด้วยขี้งัวผสมใบไม้นะครับเนาะ ผมก็มาขุดตี้หน้าบนนั้น บนเนินดินเหมือนภูเขาไฟอะครับ จากนั้นก็เอาใบไม้กับขี้งัวหมักใส่ไว้นะครับผม ต้นนี้ครับ เป๋นต้นทุเรียนหมอนทองเสริมราก ตี้ผมซื้อลูกตี้เจียงใหม่มานะครับเนาะ นี่ก็เอาลงดินบ่เถิงเดือนแล้วนะครับ นี่นะ นี่ครับ มีกี่ฮากนี่ครับ ผ่อลอ หนึ่ง สอง สาม สี่ฮากครับผม คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่ ก็เจริญเติบโตได้เป๋นอย่างดีครับ นี่บ่ได้ฮดน้ำมา 2 วันแล้วกะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดีครับผม รอบๆ นี่ป้อผมก็เอายาฆ่าหญ้ามาพ่นนะครับเนาะ นี่ โอ้โห เหลืองซำฮำเลยครับ เหลืองอำซำเลย ยาฆ่าหญ้าตัวนี้นะครับ นี่ เนี่ยครับ ต้นทุเรียนหมอนทอง และแปลงนี้นี่มีหนามดำกับมูซานคิงแซมตวยนะครับ นี่นะ ผมจ๋ำได้ว่าเก๊าใด นี่เป๋นต้นนี้ครับ ต้นนี้น่าเป๋นหนามดำ นี่เหรอ ตี้ร้านเขาเขียนติดไว้อยู่ แต่หมึกมันเริ่มอันนี้ละ อ่านบ่ค่อยออกแล้วครับ หนามนี่ครับ เปิ้นเขียนไว้หั้นนะ นี่เป๋นหนามดำเนี่ยครับ แล้วเลาะฮั้วนี่ทางทิศเหนือนะครับเนาะ แล้วก็ทางทิศใต้ครับ เฮาได้เอากล้วยมาปลูก เผื่อวันหน้ามันใหญ่ขึ้นมาก็จะเป๋นแนวกั๋นลมครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูตี้เปิ้นทำนาแล้วไปละ ช่วงบ่าเดี่ยวนี้เปิ้นบ่ปลูกแล้วครับ แถวนี้นะ แต่ก่อนจะปลูกนักอะ เดี๋ยวเปิ้นหว่านกั๋นหมดแล้วครับผม เดี๋ยวนี้นะ ก็เลยแล้วโวยไปหน่อยครับ แล้วก็จะมีเวลาไปทำมาหากิ๋นอย่างอื่นเนาะ วิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปจากตี้ต๋อนสมัยตี้ผมเป๋นละอ่อนนี้นักขนาดครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ต๋อนนี้ก็เริ่มจะมืดจะค่ำละ โต เป๋นเมฆเป๋นฟ้าตังหลายดอยปู้นมาแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวผมก็จะขอตั๋วปิ๊กบ้านก่อนนะครับผม นี่ครับ ก็ปาคุณผู้ชมมาแอ่วผ่อบรรยากาศบ้านนาเนาะ ปาคุณผู้ชมมาผ่อบรรยากาศยามแลงตี้สวนทุเรียนลุงปั๋นแม่แก้วนะครับผม แหมสักประมาณ 4 ปี๋ก็น่าจะมีผลผลิตมาหื้อเฮาได้หันพ่องแล้วนะครับ ต๋อนนั้นก็บรรยากาศในสวนของเฮาอะหยังต่างๆ ก็คงจะเปลี่ยนไปนักนะครับเนาะ เก๊าไม้เก๊าตอกอะหยังต่างๆ ตี้เฮาปลูกต๋อนเนี้ย ตี้ยังเป๋นเก๊าน้อยอยู่นะครับ วันหน้าก็คงจะใหญ่ขึ้นหมดละครับผม นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ